ครับช่วงนี้ ในงานบุญมหากฐินกฐินสามัคคีของชุมชนน้อยเราของผู้สนามชัยก็ได้เริ่มครับ อยู่นี่ก็คือให้ พอยังจำนะครับนายชัย จันแดงเนาะครับเป็นผู้จุดธูปเทียนธูปหน้า หอกฐินของเฮาในช่วงนี้ครับ
ใจเย็น
ครับคือ อาศัยพี่น้องกลุ่มของเฮาล่ะครับต่อยกัน กับพิธีอัญเชิญ ผ้าไตรเข้าสู่ หอเนาะครับในเย็นนี้แรงนี้แหละครับ
ตั้งเสียงตั้งเดียวเลยกัน
โตธรรมบูชามหาปัญโยสัพพบูชา มหาโภควะโหอินังรัตนานังปูชังกโลมะ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ สาธุสุขันตุพุทโธเยเทวาติอยู่ละเทพาเจ้าทวนทุกผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในแห่งของจักรวาลที่เล่าในสถานทุกเขตน้ำนำเขตไทยพระน้องตัวทั้งจอมดอยดงไม่หาตัวทั้งอากาศเวหนไฟวงหนผู้วงแงนทุกตำ ส่วนนาคำอินทมทั้งพระญายมพระน้องอาทั้งเทาลา จัตุโลกาบาลผู้บริหารด้วยโลกให้โชคอยู่สวัสดี ทั้งธรณีอีสุนกุณาตุขนามนางหอยเมฆลาทั้งมหาสัพเพนนโมหังเจ้าสุเขติอันสุขาดาลี ตกแทงไว้จนเทพไทยสวงสวรรค์เที่ยวพระลันหอนให้ตาให้ไว้หายุทธเอตวนลงมาเที่ยวเจิญสาธุแล้วลูกขาเทวดาเจ้าทั้งหลายที่สถิตอยู่ในแดนของจักรวาลก็ดีในสถานที่นี้ก็ดีองค์ ศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าคุ้มสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้เนื่องด้วยบ้านเรามาผู้มูทางมูทิสนามไทยมูทิ ก็ได้ของอกของใจกันทำบุญมหากฐินกำหนดการเป็นมือนี่วันที่หนึ่งเป็นมืออาราธนาเป็นมือเส้นองค์มหากฐินเขาหอเขาห้องมืออื่นเป็นมือวันที่สองเป็นมือห้องวันที่สามเป็นมือทอดฉะนั้นจึงได้ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงมาเป็นสักขีพยานให้ทุกขาทั้งหลาย ให้พ้นจากพิษภัยทั้งหลายทั้งปวงที่เขาลือซากันอยู่นี่ให้ปัดปัดออกไปเด้อเจ้าเทพเทวดาเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีที่สุดของบ้านเรามาคู่ คือสิได้อาราธนาเชิญผ้ามหากฐินเข้าหอ เพราะฉะนั้นจึงได้เชิญลงมา เทโว อาราธนัง กโรมะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อายันตุ ภนโต อิธานิ มะยัง กาโล สุนักขัตตัง สัมปันโน ปูชายะ สารณัตถายะ จะ ปูชายะ สารณัตถายะ เอกะรูปะฐานัง จะรูปะฐาเน กฐินัง
นี่คือพิธี
อาราธนัง กโรมะ อันนี้เป็นเชิญเข้าหอ เดี๋ยวสิมอบให้ สิพาว่ามอบ มันมีสองตอน ตอนหนึ่งเชิญเข้า ตอนสองนี่ ตอนมอบนี่จะเป็นแล้ว อิมานิ มะยัง ภันเต กะฐิจีวะรานิ สะปะริวารัญจะ กะฐินะทุสสะ นิยาเทมะ พุทธสาสะนัง ปัพพาเหตุง อาสาวะกขยาวะนัง นิพพานัง โหตุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ยกมานี่พี่น้อง ตั้งใจดีๆ พระเจ้าม่วนได้ ม่วนได้ สักแจ๊บแจ๊บว่าตัวนี้ว่าคุณเด้อ แจ๊บว่าผมได้ เปิดข้อข้อละข้อ เล่นจากคอแล้ว
เอาหมู หมู ลั่นฆ้องสามเทื่อไป
อันเดียวก็มีแค่สามเทื่อ
เอาลุง ลุงเย็น ตีเลย
สาธุ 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 จะนี่ละ